Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการ ฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาสู่ประชาชนนะครับก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านชอบใจและก็ไม่ต้องการพลาดสาระดีๆจากกองสารนิเทศสำนักงานศาลยุติธรรมของเราอย่าลืมกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดสิ่งที่เรานำเสนอใหม่ๆนะครับสำหรับในตอนนี้ในวันนี้ประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันก็คือกรณีที่มีการดอกเบี้ยเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดแล้วทำให้การคิดดอกเบี้ยนั้นเป็นโมฆะจะมีผลอย่างไรบ้างกับลูกหนี้ที่ได้มีการชำระหนี้ไปนะครับจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของการกู้ยืมเงินแล้วก็การคิดดอกเบี้ยนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วไม่มีเงินเป็นก้อนอยู่เนี่ยก็ต้องไปหยิบยืมจากคนอื่นเป็นสำคัญนะครับแต่ว่าเวลาไปหยิบยืมเงินไปกู้ยืมเงินกันแล้วถ้าเกิดไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายกันเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องเสียอยู่เช่นกันแล้วเขาบอกว่าเจ้าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันงอกงามเติบโตได้ดีกว่าดอกไม้พันธุ์พืชต่างๆนะครับเพราะไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องมาทำอะไรแม้กระทั่งกลางวันกลางคืนเนี่ยมันก็งอกงามงอกเงยได้ตลอดเวลาแต่ปัญหาสำคัญที่ทำให้เราต้องมาคุยกันเพราะว่าการคิดดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนะครับกฎหมายมีการกำหนดกรอบอัตราไว้ด้วยแล้วถ้าเกิดคิดดอกเบี้ยเงินกู้กันเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันก็จะส่งผลให้การคิดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยเป็นโมฆะแต่ปัญหาที่ตามมาคือถ้ามีการชำระหนี้ไปแล้วล่ะระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้และเงินที่ลูกหนี้ชำระหนี้ไปซึ่งมันก็รวมถึงดอกเบี้ยที่มันผิดกฎหมายดอกเบี้ยที่มันเกินอัตราที่ว่าเนี่ยแล้วมันจะมีผลอย่างไรลูกหนี้จะมีสิทธิ์เรียกเงินที่ชำระไปแล้วคืนได้หรือไม่หรือจะต้องทำอย่างไรกับเงินที่ชำระไปแล้วนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนที่จะลงรายละเอียดแล้วก็ยกตัวอย่างกรณีศึกษานะครับต้องขอทำความเข้าใจไว้นิดหนึ่งนะครับเรื่องการคิดดอกเบี้ยเกินหรือไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดถ้าต้องดูเป็นรายกรณีแล้วก็รายเรื่องไปด้วยนะครับเพราะว่าสำหรับเจ้าหนี้ที่เป็นผู้ให้กู้ยืมเงินบางลักษณะอย่างเช่นพวกสถาบันการเงินหรือว่าบริษัทที่ทำธุรกิจโดยตรงเรื่องของการให้สินเชื่อการให้ไฟแนนซ์ต่างๆนะครับอาจจะมีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะเรื่องอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่บริษัทหรือสถาบันการเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสามารถคิดจากลูกค้าได้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากกรณีที่เจ้าหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดาจะสามารถคิดได้ซึ่งจะเป็นกรณีที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับสำหรับตัวอย่างกรณีศึกษาที่เราจะมาพูดคุยกันก็สมมุติกันว่านางยิ้มนะครับไปกู้ยืมเงินจากนายแย้มเป็นเงิน 200,000 บาทนายแย้มก็เป็นเจ้าหนี้เงินกู้ที่ปล่อยกู้ให้กับชาวบ้านชาวช่องในแถวหมู่บ้านในชุมชนนั้นอยู่ตลอดอาจจะเรียกว่าเป็นเจ้าหนี้ที่อาจจะเขี่ยวหน้าเลือดนิดนึงนะครับก็คิดดอกเบี้ยจากนางยิ้มเนี่ยนะครับในอัตราร้อยละ10แต่ไม่ใช่ต่อปีนะครับแต่เป็นต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นพอทำสัญญาเสร็จนางยิ้มก็พยายามที่จะทำมาหากินแล้วก็หาเงินมาชำระหนี้ให้กับนายแย้มก็ผ่อนกันไปตามกำลังที่พอจะหามาได้นะครับสุดท้ายเนี่ยคิดโดยคร่าวๆรวมแล้วเนี่ยก็จ่ายเงินให้กับนายแย้มไป ร่วม 100,000 บาทซึ่งบอกคิดไปแล้วนายแย้มบอกว่า 100,000 บาทที่จ่ายไปเนี่ยก็หักชำระดอกเบี้ยก็ยังไม่หมดเลยนะครับเพราะดอกเบี้ยอัตราค่อนข้างสูงสุดท้ายนางยิ้มก็ไม่มีกำลังที่จะผ่อนนายแย้มก็เลยมาฟ้องเพื่อที่เรียกเงินกู้ที่ค้างอยู่ตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุที่มาของปัญหาในเรื่องที่เราพูดคุยกันนะครับเพราะว่าในเรื่องการคิดดอกเบี้ยสำหรับกรณีทั่วๆไปที่บุคคลธรรมดาจะเป็นเจ้าหนี้ให้กู้ยืมเงินได้นะครับกฎหมายก็กำหนดว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่คิดได้เนี่ยไม่เกิน15% ต่อปีซึ่งการที่คิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ย เป็นความผิดอาญาด้วยนะครับซึ่งกฎหมายฉบับล่าสุดที่มีการกำหนด ความผิดในเรื่องนี้ไว้ก็คือพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2560 ซึ่งมีโทษก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทแต่ว่าข้อสำคัญและความเชื่อมโยงระหว่างความผิดอาญาที่ว่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่กฎหมายกำหนดไว้ที่สำคัญก็คือว่า เพราะการที่กฎหมายกำหนดโทษทางอาญาไว้สำหรับการที่คิดดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย มันก็แสดงว่ากฎหมายให้ความสำคัญนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญในสายตาของกฎหมายถ้าเกิดคุณคิดดอกเบี้ยเกินอัตราไปเนี่ยถึงขนาดมีโทษในทางอาญากำกับไว้ด้วยเพราะฉะนั้น ผลของการที่คู่สัญญาคือนางยิ้มกับนายแย้มในตัวอย่างของเรานะครับไปตกลงคิดดอกเบี้ย10%ต่อเดือนเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อคิดแปลงมาเป็นจำนวนปีแล้วเนี่ยแน่นอนว่าคิดยังไงมันก็เกินอัตราดอกเบี้ย15%ต่อปีตามที่กฎหมายกำหนดไว้แน่ๆนะครับผลของการที่กำหนดดอกเบี้ยไว้สูงแบบนี้นะครับแล้วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดและเป็นเรื่องสำคัญที่มีโทษทางอาญาอย่างที่ว่าผลของมันก็คือทำให้ข้อตกลงการคิดดอกเบี้ยระหว่างนางยิ้มกับนายแย้มที่ว่าอัตราดอกเบี้ย10%ต่อเดือนเนี่ยกลายเป็นโมฆะนะครับความหมายของโมฆะก็แน่นอนว่าคือมันก็เสียเปล่าไปอะครับก็เหมือนไม่มีข้อตกลงอันนี้อยู่มันใช้บังคับไม่ได้ในทางกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น นายแย้มเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้างข้อสัญญาเหล่านี้นะครับมาคิดดอกเบี้ยจากนางยิ้มได้นะครับแต่ว่าผลที่มันเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าแล้วเงินล่ะที่นางยิ้มเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วร่วม 100,000 บาทที่เราคุยกันถูกไหมฮะซึ่งในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือว่านายแย้มบอกว่าไอ้ 100,000 บาทเนี่ยที่นางยิ้มจ่ายมาเนี่ยมันไม่พอแม้กระทั่งจ่ายค่าดอกเบี้ยที่ค้างชำระอยู่แต่ว่าดอกเบี้ยที่นายแย้มว่าเนี่ยมันเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมครับอย่างที่เราคุยกันนางยิ้มก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยมันก็ควรจะเป็นจำนวนเงินที่ต้องคืนมาให้นางยิ้มสิ เพราะในเมื่อข้อตกลงที่กำหนดดอกเบี้ยเกินอัตรากฎหมายกำหนดไว้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ใช่แล้วนะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยนายแย้มก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์เก็บไว้ได้แต่อันเนี้ยเนื่องจากว่ามันมีกฎหมายอีกส่วนหนึ่งนะครับที่กำหนดไว้ว่าการที่เราชำระหนี้ไปโดยที่ถ้ารู้ว่าเป็นหนี้ที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายเราก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกคืนได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมอยู่ด้วยเหมือนกันถูกไหมครับว่าหนี้ในเมื่อมัน ฝ่าฝืนต่อกฎหมายคิดไม่ได้แล้วเนี่ยและยังให้เก็บเงินไว้ได้มันก็ดูไม่เป็นธรรมนะครับซึ่งในประเด็นตรงนี้เนี่ยศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยวางหลักไว้ว่าแม้ว่าจะเรียกคืนเงินที่ชำระไปที่เป็นดอกเบี้ยเกินอัตรากลับคืนมาไม่ได้ก็ตามแต่สิ่งที่นายแย้มต้องทำก็คือว่าต้องเอาเงินไอ้ 100,000 บาทที่นางยิ้มชำระมาเนี่ยครับที่เอามาคิดเป็นดอกเบี้ยเกินอัตราที่ว่าเนี่ยไปหักชำระเงินต้นซะก่อนเพราะยังไงก็ถือว่าเป็นเงินที่นางยิ้มเนี่ยชำระหนี้มาถูกไหมครับแม้ว่าจะไปหักชำระดอกเบี้ยไม่ได้ก็ต้องไปหักชำระเงินต้นให้กับลูกหนี้ด้วยนะครับแล้วพอหักชำระแล้วเหลือเงินต้นเท่าไหร่ตรงนั้นแหละครับถึงจะเป็นยอดเงินต้นที่นายแย้มเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์เรียกคืนจากนางยิ้มได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องดอกเบี้ยอีกส่วนหนึ่งนะครับโอเคแน่นอนละนายแย้มเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ10ต่อเดือนที่เกินอัตรากฎหมายกำหนดไว้ได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่านางยิ้มจะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอะไรนะครับมันจะมีดอกเบี้ยอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นดอกเบี้ยผิดนัดที่จะเริ่มคิดตั้งแต่วันที่ครบกำหนดชำระเงินตามสัญญาแล้วหลังจากครบกำหนดที่ว่าถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นต้นมาเนี่ยก็คิดดอกเบี้ยอัตรา 107.5 ต่อปีนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยผิดนัดที่ว่าเนี่ยมันจะต่างจากดอกเบี้ยเงินกู้ปกติตามสัญญาที่สำคัญคือมันไม่ได้เริ่มคิดตั้งแต่วันที่กู้ยืมเงินไปถูกไหมครับแต่จะไปเริ่มคิดจากวันที่ผิดนัดก็คือวันที่ครบกำหนดชำระหนี้ตามสัญญานั่นแหละครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยนางยิ้มก็ยังต้องรับผิดชำระดอกเบี้ยผิดนัดที่ว่า 107.5 ต่อปีนับแต่วันที่ครบกำหนดนะครับถ้าสมมุติว่าวันที่ครบกำหนดชำระหนี้เงินกู้ที่ว่าเนี่ย31 ธันวาก็ต้องเริ่มคิดจากนับแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าเพียงแต่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่กู้ยืมเงินเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผลที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่คิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งสรุปแล้วก็จำได้ง่ายๆครับว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยเงินกู้ที่กฎหมายกำหนดไว้ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาก็คิดได้ไม่เกิน115ต่อปีถูกไหมครับถ้าเกิดตกลงกันกำหนดดอกเบี้ยไว้เกินกว่านั้นข้อตรงที่กำหนดให้คิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็ตกเป็นโมฆะก็คือเสียเปล่าไปใช้บังคับไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดลูกหนี้ได้มีการชำระหนี้อะไรไปนะครับหนี้ที่ชำระไปเป็นค่าดอกเบี้ยที่เกินอัตรากฎหมายกำหนดที่ว่าเจ้าหนี้ก็มีหน้าที่ต้องเอาไปหักชำระเงินต้นให้กับลูกหนี้ด้วยนะครับเหลือเป็นยอดเงินต้นค้างชำระเท่าไหร่เจ้าหนี้ถึงจะมีสิทธิ์เรียกคืนยอดเงินต้นได้เท่านั้นแต่ขณะเดียวกันในส่วนลูกหนี้ถ้าเกิดตัวเองผิดนัดก็จะต้องเสียดอกเบี้ยผิดนัดในอัตรา 107.5 ต่อปีนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่คุยให้ฟังเมื่อสักครู่คือไม่นับตั้งแต่วันที่กู้ยืมเงินไปนะครับแต่ว่าจะเริ่มเสียตั้งแต่วันที่ครบกำหนดชำระหนี้ตามที่กำหนดไว้ในสัญญาเป็นต้นไปนะครับก็เป็นข้อคิดสำหรับทุกๆคนนะครับว่าในการที่เราหยิบยืมเงินหรือให้กู้ยืมเงินไปก็แล้วแต่นะครับแน่นอนละครับว่าคนที่มากู้ยืมเงินไปเขาก็มีความจำเป็นเขาก็มีความเดือดร้อนที่ต้องใช้เงินนะครับการคิดดอกเบี้ยตอบแทนจากการที่ให้เงินไปก็เป็นเรื่องปกติที่คิดกันได้นะครับเพียงแต่ว่าอัตราที่จะเรียกเก็บเรียกคิดจากกันนะครับก็ต้องมีลิมิตมีขอบเขตไว้บ้างพอสมควรนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เป็นธรรมด้วยกันทุกฝ่ายนะครับแต่ว่าถ้าฝ่าฝืนกฎหมายไปมันก็จะเกิดผลอย่างที่เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับดอกเบี้ยที่ตกลงไว้ก็จะกลายเป็นโมฆะไปเสียนะครับถ้าเกิดท่านต้องการศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็ดูได้ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5056/2562 นะครับก็สำหรับฎีกา InTrend ใน episode นี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการที่จะติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกด Follow แล้วแต่ว่าท่านติดตามทางช่องทางไหนนะครับฎีกา InTrend ตอนนี้ก็ขอจบการพูดคุยเพียงแค่นี้นะครับในตอนหน้าเราก็จะสรรหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอต่อทุกท่านอีกเช่นเคยพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ